ไม่มีใครฟังหรอก
เป็นกูเนี่ยแหละ
ใช่แล้ว
อ่ะสวัสดีค่ะ
ระบบมันเรา
เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกค่ะ
เนี่ยไปนินทาเราบอกจะหนากล่อง
คอยละอันคอยละว่าลูกชายคอยกินข้าวคอยเอามาไว้นี่ละได้ไว้ไว้นี่แล้วเขาก็เห็นกินละได้คอยละเออมันกินแล้วว่าสัน
กินแต่ก็นอนไม่กินอย่างเนาะ
อืมแล้วเขาได้ถามลุงลุงจะกินข้าวเราบอกกินแล้วเราว่า
กินแต่ก็นอน
บอกพวกเราไปหาน้ำอีกตรงนี้เลยบัดนี้น้ำพอได้อยู่บ่ไม่ได้น้ำอีกบัด
นั่นนั่นนั่นน่ะ
นี่เชื่อ
เห็นบ่ปะ ดูนั่นน่ะคามาตูน่ะคาคุ้งน่ะ
ชุดใหม่กินข้าวแบบนี้
นั่นปะ
กันว่าเราเอาอันกันว่าเราเอาถังอันนั้นเราไปซื้อน้ำอันนั้นมาเอากันมาเนาะซื้ออยู่มาจากป่านะ
อืม
ไม่ถ้ามีหลายๆถังเขามาส่งอยู่ดิ
ไปเอา บ่
หนูมีเบอร์โทรอยู่
บ่เออถ้าเฮาเฮาไปเบิ่งอยู่หันเอาทางซื้อทางเอา
แต่อันนั้น
โอ้ยถังเขาตั้งหลาย
ทางเฮาก็ตั้ง
เงินบาดาก็มี
ธรรมดาก็ซื้อทหารเนี่ย
บ่
หืม
กี่ลูก
ถังลุงนี่แหละ
ทางลุง
ที่กลัวขึ้นไปหลังบ้านน่ะ
เป็นสามสิบแต่เก้านะเราว่านะเราซื้อนะ
ถังตอนนั้นน่ะ ที่กลัวขึ้นไปทำตั้งแต่วันบวงสรวง
โอ
แต่ไม่เอาลงมา
้
ไม่เขาซื้อทหารก็มีไอ้ตอนที่เขาย้ายไปอยู่บ้านพี่ชายเขาซื้อทหารก็มี
จะร่อนนะ ก็ไม่เห็นแกไม่เห็นแกมีแล้วจีนะลุงเห็นแต่อยู่นั่นแหละแล้วแกก็หยิบไปใช้แหละ
อืม นี่นี่ค่อยเราเอาอยู่ร้านป้าคำใส
รู้แกมีถังเดียว ตอนนี้แกมีกี่ถัง
ไม่รู้ไม่ได้สังเกต
มีเขาซื้ออยู่แต่อีตอนที่เขาเขาอยู่คนละครึ่งกับค่อยอะบ้านนะ
เฮาซื้อถังเฮาซื้อถังตั้งห้าอันนึงบ่
เออเขาซื้อถังไว้
ต้องดูต้องดูชื่อเลยนะ
บ่เฮาเขียนชื่อไว้เถอะมันมีทันอันนั้นมันไม่ทัน
ของลุง
แต่แต่ถ้า
เนี่ยมันไม่ทันค่ายเคืองบ่มือ
ถ้ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่าที่โกแบกไปก็ก็เอาไว้นั่น
พี่โกอยู่หลังหลังห้องนะครับมีลุงถ่ายไปไหน
เออเราเอาตอนเขาไปเอ็ดกับข้าวอะนะตอนมื้อบวงสรวงนะเฮาสั่งมาเนาะ
แต่ของค่อยอะ
ค่อยสั่งมาเนาะค่อยจ่ายเท่าเลยเนาะเอาเงินป้าจ่ายนำนะมื้อบวงสรวงนะ
อืม
ไม่ดูเอาถังร้านกาแฟอยู่ไหนหมดเอา
แล้ว
โอ้
ถังร้านกาแฟสิบถังอ่ะ
อยู่ละ เอออยู่บ่
อยู่โน่น
สิบกว่าถังอ่ะ
แล้วก็
อยู่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็
ขนไปไว้
น้ำที่
ไม่
หั่น
เขาปั๊มองค์ปู่เนี่ย
ทำให้ใหม่
ก็เขาใช้น้ำถังนี้เขาซื้อถังเยอะดิ
สามสิบลุงวะนะเป็นสามสิบหน่วยพู้น
ใช่ ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดอ่ะ
เอาที่ถังเรามัดจำเขาไว้เฉย
เอาปิดปิดไว้
รู้ไหมค่อยอยู่อ่ะจริง
แม่นบ่
อ้าไอ้นี่หมูชามจัง
อืม
แต่ไอ้ไอ้แต่ลูกเขาเขาไม่รู้
อืมอ่ะกันทอดเธอเท่ากินนะมาคิดมาคิดดิบมาคิดดิบทอดเสื้อนะ
น้ำอ่ะ น้ำเนี่ย น้ำอ่ะมันแค่สิบสองบาทเนาะแต่ถังเนี่ยมันร้อยหนึ่งถังหนึ่งมัน
เออนั่นแหละก็เราก็เอาทาง
ตกตกถังละร้อยร้อยยี่ร้อยร้อยร้อยสิบสองบาท
อืม สิบสองบาทสิบสองบาทแล้วกินน้ำมันนั้นดีกว่ามันยามเฮา
แต่แต่บ้านค่อยอ่ะมีสองลูกแต่ค่อยซื้อนะ
อืม
ถังน่ะซื้อต่างหาก
ถ้าเราถ้าเรามีบ้านละสองลูกสองลูกสองลูกแล้วเวลามันหมดก็สั่งพร้อมกัน
ไม่อยากมายุ่งของลุง อืมของลุงมีอยู่เนี่ยย่าของป้า
สองลูกสอง
เอาไว้
ลุง
ลูก
แล้วมันนะ
อืม แล้วก็ห้ามไม่ได้เขาก็เอานี่ละกรอกใส่ขวดลงมา กิน
มันต้องมีรถ รถใส่ของเราไว้เลย ไปกินเราเดินไปที่รถอย่างยาก
อืมอืม
ใส่ไว้รถ
พญพลน่ะสมควรเลี้ยงเฮ็ดงานให้บ่เลี้ยงน้ำ
อืม
อันนี้เป็นเสีย
เลี้ยงน้ำแน่
อ่า
ซื้อมาให้กินได้ไหมหยังสิดีแหละ
เมื่อวานอ่าเมื่อวานนี่กันอีดูเท่าแล้วกันละทั้งซื้อทั้งก๋วยเตี๋ยวซื้อทั้งน้ำให้เท่ากินได้เมื่อวานเขาออก
งาน งานจะเปลืองไฟเปลืองไฟเปิดยังน้ำพุ
อ่า เปิดให้ยังน้ำพุบ่
อืม
อืมความจริงเนี่ยกลัวเนี่ยมันต้องมีตู้ไม่ได้
ถ้าไม่มีมันก็เป็นอย่างนี้
เนี่ยแต่ก็กันนี่ก็ได้ย่างไปทอดเท่าเลยนี่
อืม
<laughs> อยู่หันเสื้อกินอยู่หันอันนั้นอยู่หันเลยนะสำบาย
มันยากยัง
อืม
FC ผมมีน้ำกินซื้อน้ำไม่ได้
ตะกี้กันว่าอยู่แล้วจงมาเขาบอกมืดตัวนี้ค่อยว่าอยู่เลยเนาะเอาตัวนี้ไว้หกมืดภาษาห้างเธอมันจะกินมื้อแรงขึ้นว่าถ้ากินแล้วไปเลยพัดไปพัดอ้าวสแมวเอาไปซะแล้ว
มันอย่างเนี้ย
อืม
เดี๋ยวต้องสร้างอย่างนะสองตัวสามตัว
มันนอนมันจะมานอนอยู่สิเลยนะแมวนะนอนป้ากับบ้านป้ากับสายนะบอก
ไม่รู้
ไอตารางเฮือนข่อยนะ
บ่
กึกกักกึกกักกึกกักอยู่
ไอ้มันเขามีสองกลุ่มเด้กลุ่มหนึ่งอยู่นี่กลุ่มหนึ่งอยู่โน่น
มันไล่มันไล่หนู มันสมันสี่ตัว
แหน่ไอตอนนั้นสองสามตัวนั่นอยู่นั่น
อืมอยู่อยู่ข้างนอกอีกสองตัว
เออ
ที่เปิดไฟหลังบ้านพวกมันมาหยอกแมงนะกึกกักกึกกักกักอยู่
บ่
ไม่อยากเอามากินเลยไอ้นั่นเรียกข้าวยาก
ไม่ข้าวปลาดาข้าวค่อยอยู่ในติ๊บมันเบิดอะไรอย่าง
เออ
เมื่อวานนี้เขาก็นึ่งเตติ๊บนึงมื้อนี้ก็นึ่งนึ่งมื้อละติ๊บป้าดาว่านึ่งว่าเฮ้ยเปียมันไม่กินเราอ่ะน่ะพอแล้วเลย มันกินข้าวอันติ๊บนึงธรรมดาเรากินผู้เดียวเรากินต้มหน่อไม้เรานะหน่อไม้ไผ่บ้านลูกตูมหลายพิลึกเราต้มสมอกระทะยากเลยละเต็มเลย
จะว่าทำไมเนี่ย
หน่อไม้ไผ่ป่า
เนี่ย
ไผ่ป่าเจอกันนี่มืดบ้านกันเนาะก็ก็เห็น
เป็นไฟป่า
เออแล้วไม้ไผ่ป่ามันใหญ่แท้ใดบ้านเขานั้นหาอันนี้นะว่ามันน้อยได
เอาเอาให้เกียรติที่ป่าไปดิ
เฮ้ยเรา
อ่ะ
เป็นยังไงมันไฟป่า
อ่ะมันเป็นหนามนะเดี๋ยวอยู่แต่หิมโพยแล้วไม้ไผ่ป่า
โอ้ บ้านข่อยอื่นไม่ให้บ้าน
มีแม้นไผ่บ้านก็ตั้งฮะถ้าไม้ไผ่บ้านน่ะเป็นหนไม้ไผ่ป่าน่ะมันไม่ได้เป็นหนมืดคนละอันเนี่ยซ้อกัน ไม้ไผ่ป่าน่ะอีมันเป็นเออ
เออแม่นแม่นแม่น
เออ
มันหิมหิมห่วย
เออหิมโพยฮะแต่ว่ามันน้อยบ้านเฮาน่ะ
นี่ริมห้วยอะเขาก็
แต่ว่าบ้านทั้งคู่น่ะมันใหญ่
ถ้าขอยมันบ่ใหญ่ไหม
ใหญ่กว่านี้ก็ได้ อันนี้นะว่ามันน้อยอันนี้นะโดใหญ่กว่านี้ก็มี
ไม่ เป็นน้ำไม้ไม่น้ำไม้ไฟฟ้าก็น้ำไม้กระทะ
เขา เออ มันก็ซะแล้วเขาเอามาเอ็ดอ่ะนะมือเอามาเอ็ดเตาะมัดเข้าไหมอันนี้นะมันจักง่ายเอ็ดเตาะมัดเข้า
บ่แมันน้ำมันบ้านข่อยอื่นบ้านหยังวะ
ก็ไม่เอา
เป็นคน
บ้านกัน
มือมืออยู่บ้านโดนครับ
ลืมหมดแล้ว
จนลืม ลืมซื้อว่าไหมเพนเหลือบอก
ย่าป้าเขาลงแจกันหน่อย
ฮะ ไม่ได้หรอกมันกระเป๋าเฮาอยู่หันบ่อยู่เนี่ย
ข้อยก็ว่ามันคุ้นๆอยู่เนี่ย
เออ
ว่ามันนอยลายเนี่ย
เออ
ไม่จักเข่ากับกับจักตอกเข่า
เออกระจักเข่าหั่นละ
บ้านข่อยบ่มีหนามนะแต่ตัวจักกอกเข่าเนี่ย
เออ
หรือไหม
แต่ว่างามันหลายขนาดเนี่ย
ปล้องมันยาวใช่ไหม
ครับ
เมียวแล้วคะซ้ออันนี้ละปองมันกะ
ปล้องหนึงพอดีเนาะศอกหนึงพอดีเนาะ
อืมซ้ออันนึง
มัดก้าพอดีเลย
เออ มัดกาพอดี
ผมเฮ็ดมัดเป็นมัดกอกเข่า
ไม้ไม้ไม้ไผ่นี่มันละได้อยู่ทั้งผู้ไม้เฮ ไม้พาง ไม้กระซะ ไม้ไผ่ป่า ไม้ไผ่บ้าน ไม้บงหวาน ไม้ไผ่เลี้ยง ไม้กิมซุ่ง ไม้เพนเหลือว่าอยู่แต่เฮือนคอยนะไม้เพนเหลือที่ห้ามไปซ้ำนะมาสั่งไม้ไม้ไผ่ซุ่งเนาะเออนั่นล่ะ แล้วกันแล้วไม้เพอที่เฮาเอามาปลูกงามๆแล้วไม้ไผ่เต้า มันหลายชนิดแท้เนาะไม้ไผ่นะเนาะ
ย่า ปิดคลิปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือนาทีเดียวเหลือนาทีเดียวนึงนาทีเดียว นี่มันคือแล้วคอยมันมีอยู่สต็อปมันโทรศัพท์ค่อยหอน หอนไวกับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ
มีกองเรือ
อยู่ด้วยกัน
โทรศัพท์
ฮะ
คลิปสองอยู่โน่น